ที่เพิ่นได้มานี่
ครับ
ว่าจังไดก็ปู่ เลขลับ
เลขลับที่เพิ่นบอกว่าเขามีลับก็เอาลับผมไปปล่อยให้นำแหน่ว่าซั่น้
โอ
เพราะว่าผมได้มา8งวดแล้วผมอยากแบ่งปันว่าซั่น
อืม ครับ
ครับ
ผมพอแล้วว่าซั่น
อืม ได้มาจักงวดแล้วครับปู่
เพิ่นได้มา8งวด
โอ้
ถือมา8 งวดแล้ว
งวดนี้งวดที่9เบิ่งเก้านี่คำว่าเก้านี่มันสิดีบ่ว่าซั่น เฮาก็เลยบอกว่าตรวจวันเดือนปีเกิดเพิ่นเบิ่งแล้วโอ้ดี ตกที่พญาสิงโตเจ้าป่าเธอสิได้แก้วแหวนเงินทองสิได้ ของมีค่าสิได้ผ้าผ่อนซ่อนสบายสิได้การงานที่ดีสิมีหน้าที่สูงส่ง
อืม
ครับ
ตรวจราศี12พรหมชาติให้เพิ่นแล้ว
อืม
เพิ่นก็เลยให้มา
ครับ
ในเลขลับในกล่องหั่นเพิ่นส่งกล่องมาเลย
อืม
เพิ่นอยู่ไสปู่
บ้านเพิ่นอยู่กุละอยู่ข้างกองสลาก
ว่า
อยู่กรุงเทพ
ครับ
เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ข้างกองสลาก
บ่ ได้รับไกลตัวนี้รับกรุงเทพตัวนี้
เลขลับเลขลับ
เพิ่นสิได้มาทุกเที่ยวเที่ยวนี้เพิ่นสิแบ่งปันเฮาบัดเนี่ย
เลขลับ
ครับ
ครับ
เพิ่นว่า
ว่าเลขลับกองสลาก
สิได้ ศาลาพระมหาจักรพรรดิสิได้แล้วว่าซั่นสิได้แอมข้างแอมฝา
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยให้มา เพิ่นส่งมาเลยส่งทั้งไปรษณีย์มาให้ ลงมาแล้ว มื้อเช้าวันพระให้โยมเอาไปวางไว้ไสบุนี่ ไปหาเอาเองเด้อ
ฮะ ว่า
ค่ะ
จังได๋สิหาเห็นล่ะปู่
ต้องหาให้เห็นแม้มันเป็นกล้องดอก
ถ้าเฮาสิมีโชคเฮาก็ต้องหาเห็นบ่ปู่
แม่น
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ถ้าดวงของเราสมพงษ์กับคุณโยมที่อยู่ข้างกองสลากนั้น นะเฮาก็ต้องหาเห็น
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นบ่อยากดังเพิ่นบ่อยากออกโต
อืมครับ
ถ้าออกโตแล้ว ข้างๆกองเขาสิเพ่งเล็ง
อืม
เพิ่นบอกมา
แสดงว่ารับมาจากกองสลากเด้นี่
เพิ่นก็เลยบอกว่า
ครับ
ให้ไปรับหลวงปู่เด้อว่าซั่นเอาก็ได้ซั่นดอก
ค่ะ
ปู่สถานธรรมกองลับเป็นกองลับปู่สถานธรรมแต่ว่าที่ไปที่มาของเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่กรุงเทพ
กล่องลับปู่สถานธรรม อ๋อ
กล่องลับปู่สถานธรรม
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
เป็นกล่องแรกเนาะปู่เนาะที่เพิ่นส่งมาให้
คนไม่อยากดัง
คนบ่อยากดัง
แม่น
เพิ่นส่งมาให้
คนไม่อยากดังแต่ว่าเพิ่นได้มา8งวดแต่สำหรับเพิ่นน่ะเพิ่นพอแล้ว
โอ้ครับ เพิ่นเลยอยากแบ่งปัน
เพิ่นโอนมาให้หลวงปู่ซื้อปูนนั่น 5,000 โอน้ตังมาให้พร้อม
โอ ครับ ครับ
โอนมาเมื่อวานนี่ โทรศัพท์หลวงปู่เออเหลือหมด
ค่ะ
เทิงโยมได้60ได้เทิง
อืม
92ให้อ้ายปองๆไปแต่อ้ายปองๆบ่เอาออกชื่อให้
ออกอยู่ครับผมออก
โอ้
เฮาตรวจหาเบิ่งบ่แล้วบ่เห็น
อยู่ช่องเดียว ออกอยู่ครับ
ออกอยู่ครับมัน ช่องเดียวก็อาจจะบ่เห็นเนาะเดี๋ยวนี้หลายอยู่ครับหลายช่องอยู่
แม่น ไปหม้องใดเห็นแต่อ้ายเสื้อแดง
ครับ
<laughs> ไอ้หนุ่มเสื้อแดง
ครับ
ไอ้หนุ่มเสื้อแดง
วันนี้เฮาก็
เอาไปตาม
ไปหากล่อง
มา
เออ ไปหาเบิ่งเด้อกล่องอะ
เลขลับ
เห็นบ่โยม
เลขลับ
พุ่นโยมเพิ่นหาก่อนแล้ว เห็นบ่ทั้ง
เห็นกล่อง
ครับ
ปู่
ฮะ
ครับ
ยังก่อน
จะให้นะน้ำ
เออ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน ตอนนี้จักโมงเหรอ
5 โมงกว่าแล้ว
เออ 5 โมงกว่าแล้ว
ปู่ไลฟ์บอกแล้วว่า พ้องๆ
ให้มารับ
มารับเอาซองเด้อ มารับเอาซอง
เฮาก็มารับมื้อนี้เนาะ
นั่นล่ะคุณโยม
ครับ
ดวงสมพงษ์กันกับเพิ่นแล้ว
จะไปเปิด
เอฟซีของพวกเธอก็คงจะโชคดี
ครับ
และเอฟซีของหลวงตาก็คงจะโชคดี
ครับ
แล้วหลวงตาจะไปฉีดยา
ครับ
นะ เอาไปหาเบิ่ง
ปู่สิให้ผู้ใดเปิดครับ
ผู้ใด
ให้ผู้ใดเปิด
ครับ ให้คนใดซี้เบิ่งครับ
ใส่ปู่เป็นผู้เลือก
เออ ตอนนี้ดวงไอ้ของพ้องมาแฮงเนาะ เสื้อแดงอ่ะ
ครับ
ครับ
ถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนเพิ่นว่า
ครับ
ทั้งแดงทั้งส้มนะปู่เอ้ย
ฮะ
แดงทั้งส้มแล้วนี่
เออ
หลายสีอยู่ครับ
เบิ่งในหันมันแดง มันบ่ส้มเด้
ครับ
อันนี้เหลือง
สรุป
เอาสรุปให้อ้ายพองพอง
เปิดเด้อ
เปิด
ครับ สาธุ
เวลาเปิดก็อยู่ข้างกล่องหั่นล่ะ
โอ้ครับ
ไปตามหากันนะปู่เนาะ
เออ ไปหา
ไปหาบาดนี้ปะ ลาปู่ไปหา
ปู่ครับผม
หาพ้อก็ได้ หาบ่ได้ก็บ่ได้
ไปหาก่อน
กราบนมัสการครับ เดี๋ยวไปหา ต้องเจอละ
มื้อเช้าวันพระเพิ่นมาใส่บาตร เพิ่นเอาไปวางไว้ไสบ่ เออ เอาลุกบัด
ลุกไป ลุก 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 ลุก
พี่น้อง
ลุกไปหากล่อง
ไป หาใช้ระบาด
หาแม่เจ้าอะ
ตามหากล่อง
หาแม่บ่ละเฮา
ตามหา
โยม โยมเพิ่นมา
อ้ายพ่องๆ เป็นคน
โยมเพิ่นมาทำบุญ โยมเพิ่นมาทำบุญมื้อเช้านี่ เพิ่นก็น่าจะไปไหว้พระ เพิ่นก็น่า เออ น่าจะไป เห็นแล้วบ่
นี่ พี่
โอ้ย ผมหลอดเล็งไปทางองค์พระมหาจักรพรรดิพุ่น
เอาพี่น้อง
อยู่นี่ตัวนี่ อยู่หน้า
แล้วครับ
พระประธานอยู่ทางนี้ โอ้ นี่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 
เห็นแล้วนี่ครับ เห็นแล้วนี่
วางไว้ให้เธอเลยอยู่ตาเสือแถวนี้
อยู่หน้าพระประธานนี่
ครับผม
เอ้า
นี่บ่
คือบ่ชัดละบัด
กล่องลับ
กล่อง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะ
ครับผม
กล่องลับจากปู่สถานธรรม รวย รวย รวย
เออ
ให้เปิดวันพฤหัสนี้ เวลา 08 จุด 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 น
อ๋อ เปิดวันพฤหัส
วันพฤหัส
โอ้ แจ้ง
วันหยัง
มื้ออื่นตัวไหน
มื้อนี้
เปิดมื้ออื่น
อ๋อ เปิดมื้ออื่น
มื้ออื่น
เวลาเท่าไหร่
08 จุด จุด จุด
8 โมงตรง
8 โมงเช้า
นี่
08
ตื่นทันบ่ล่ะบัดเทื่อนี้
จุด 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 บ่ฮู้แล้วครับ
แอดมินตื่นทันบ่เนาะบัดนี้ ผู้ถือกล่องก็สิทันอยู่แล้ว แต่ว่าจะ
บอกโยม
รอแน่เด้อ จังใดเปิดแล้วก็
ครับ
ลับในกล่องเพิ่นน่ะ
อ่านว่าจังใดก่อนนะ
เลขลับกองฉลาก เปิดเวลา 8 จุด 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 สามโต้
กล่องลับ
จุดสามโต้เด้อนี่เด้อ
เขาเรียกว่า
กล่องลับจากปู่
ครับ ไม่ใช่เลขลับ
สถานธรรม
ลับ
จากปู่สถานธรรม
รวย รวย รวย
เป็นผู้มอบอำนาจให้
ทู่อันนั้นหรือเปล่า
เออ มอบอำนาจให้
ผู้เปิดก็พอแล้ว
เออ
อำนาจให้
อ่ะ เปิดวันพฤหัสเนาะ
เปิด
สรุปว่าเปิดวันพฤหัสเวลา 08.00 นอ
อันนี้กล่องลับนี่คือครั้งแรกแม่นบ่
ครั้งแรกนะครับ
อ๋อ ครั้งแรก ครั้งแรก ปู่ก็บอกให้ฟังแล้วว่า เพิ่นส่งมาให้จากทางกรุงเทพฯ
ถือว่าเฮามีโชคด้วยเนาะค่ะ เอฟซี เพราะว่า
อ่ะ รอมื้ออื่นเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับผม รอวันพรุ่งนี้นะครับ
รอพรุ่งนี้นะครับ
เอฟซีพิมพ์รอเด้อ
เปิดแน่นอนนะครับ
ครับผม
อ่ะ
เป็นอันว่า
จะแจ้ง แจ้งข่าวนะครับ โอ้ หาเห็นจนได้ ไป อ่ะ พี่น้อง สำหรับที่นี่ก็จังไดก็พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับ เปิดแน่นอนนะครับ วันพฤหัส ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลากันไป สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น